สวัสดีครับเพื่อนๆใต้ทางด่วนสเตเดียมทุกคนนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลวันนี้ทีเด็ดบอลวันนี้ครับทางใต้ทางด่วนสเตเดียมครับพบกันเป็นประจำทุกวันหลังเที่ยงนะครับเป็นต้นไปก็จะมีการอัพคลิปนะครับยังไงก็ฝากติดตามฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับใต้ทางด่วนสเตเดียมด้วยนะครับผมใครที่ชอบใจคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม อ่ะไปดู2ตัวเมื่อวานหน้าคลิปกันหน่อยครับ คู่แรกไปที่ฟุตบอลเดนมาร์กครับ ให้เชียร์อาฮุชครับผมรอบ เพย์ออฟชิงโควต้า ไปเล่นรอบคัดเลือกของยูโรปาลีกนะครับ จบใน 90 นาทีเนี่ยเสมอ 1-1 นะครับเมื่อวานอาฮุชเหนือกว่าที่ครึ่งลูกครับให้เชียร์อาฮุชไปคู่นี้ตายนะครับ คู่แรกตายนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับไปที่ฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับเป็นเกมระหว่างด็อกเฮด้าพบกับเดอรี่ซิตี้นะครับคู่นี้ ให้เชียร์ไปที่ด็อกเฮด้านะครับเมื่อวาน ต่อเสมอครบครึ่งนะครับจบเกมนี่แพ้เดอรี่ซิตี้คาบ้านไปเลยนะครับ 1-2 เท่ากับว่า2คู่ เมื่อวานนะครับ ผิดทั้ง2คู่เลยโอ้โหเป็นครั้งแรกเลยครับไป2ตัวเลย นะโหถือว่าเป็นวันที่น่าผิดหวังมากๆนะครับแต่ว่าฟุตบอลในวันนี้ครับวันเสาร์ที่ 29 พฤษภาคม 2564 ก็มีรายการสำคัญลงทำการแข่งขันนั่นก็คือศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงชนะเลิศนั่นเองครับ เกมระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเชลซีซึ่งผมจะไป ดูในคู่นี้เลยนะครับ ฟอร์มช่วงหลังก่อนจะมาเตะในรอบชิงแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยได้ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นนะครับได้เปรียบเยอะนะ ก็ หมุนผู้เล่นเล่นมาเรื่อยๆนะครับก่อนที่ในนัดเจอกับเอเวอร์ตันนี่ก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มหน่อยนะครับแล้วก็กดเอเวอร์ตันไป 5-0 เลยส่วนเชลซีเนี่ย พวกเขา ไม่มีทางเลือกครับพวกเขาก็จัดชุดหลักเล่นมาโดยตลอดนะครับในการ เจอกับทีมต่างๆนะครับทั้งใน FA Cup ที่แพ้เลสเตอร์แล้วก็ในพรีเมียร์ลีก นะจัดเต็มทุกเกมนะครับเกมสุดท้ายเนี่ยโชคดีมากนะพวกเขาแพ้แอสตันวิลล่าแต่ยังได้โควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะว่าเลสเตอร์ไปแพ้สเปอร์นั่นเองนะครับถือว่า ช่วงหลังเนี่ยผมว่า กระท่อนกระแท่นนะ ใช้คำว่ากระท่อนกระแท่นพอสมควรนะครับสำหรับลูกทีมของโทมัสทูเคิล วันนี้เนี่ยในเรื่องของสภาพทีมก็ต้องเช็คดูนะครับว่าพวกกองเต้อะไรพวกนี้จะสามารถลงสนามได้หรือเปล่าถ้าลงไม่ได้นี่ ปัญหาใหญ่แน่นอนแต่เชื่อว่าน่าจะเข็นลงได้นะครับสำหรับกองเต้ของทางฝั่งเชลซีครับแน่นอนครับฟอร์มรวมๆเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังถือว่าดูดี กว่าพอสมควรนะครับ ใน FA Cup เนี่ยเชลซีชนะแมนซิตี้ได้นะ 1-0 นะครับในบอลถ้วยหนล่าสุดเนี่ยเชลซีชนะได้นะครับ ก็ถือว่า Head to Head เนี่ยไม่ได้เป็นรองสักเท่าไหร่นะสำหรับเชลซีในการเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ อ่ะวันนี้มาพูดกันถึงในเรื่องของ แฮนดิแคปครับก็เปิดออกมาให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เหนือกว่าที่ครึ่งลูก เหนือกว่าที่ครึ่งลูกผมดูแล้วนะครับ ซาวเสียงจากหลายๆที่นะฮะ คนชอบแมนเชสเตอร์ซิตี้ เยอะมากนะครับในค่ำคืนวันนี้เช่นเดียวกับผมนะครับ ก็ชอบแมนเชสเตอร์ซิตี้เหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าผมว่าน่าจะเป็นบอลผ้าป่าได้เหมือนกันนะสำหรับคู่นี้แต่ผมจะขึ้นรถไปด้วยครับ เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เกมนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในค่ำคืนวันนี้ครับ เรทที่ครึ่งลูกนะครับส่วนอีกหนึ่งคู่ครับผมจะไปที่ บอล เยอรมันนะครับ เพย์ออฟนะครับขึ้นชั้นตกชั้นนะครับ เป็นเกมโฮสไตน์คิวนะ เจอกับโคโรน อ่ะเจอแล้วนะครับ โฮสไตน์คิวเจอกับโคโลนนะครับผมโอเค เรามาดู ฟอร์มการเล่นครับ เกมนัดแรกนะครับเป็นโฮสไตน์คิวบุกไปชนะได้ 1-0 นะครับถือว่า พลิกล็อกมโหฬารนะครับเกมนั้นเนี่ย คนเชียร์โคโลนเยอะมากนะครับแต่ว่าโฮสไตน์คิวชนะได้นะครับ ทำให้เกมนี้กุมความได้เปรียบครับกลับมาเล่นในบ้านขอแค่เสมอก็จะ ขึ้นชั้นสู่บุนเดสลีกาในซีซั่นหน้าได้ทันทีนะครับสำหรับโฮสไตน์คิว ถือว่ายังเป็นเกมที่ดู สูสีอยู่นะครับเลทนี่ครับเลทเปิดออกมาให้โคโลนบุกไปเหนือกว่าที่ครึ่งลูก -5 นะครับ คู่นี้เนี่ยผมมองว่า ยังสูสีนะครับ อ่านว่าโคโลนเนี่ยมันไม่มีทางเลือกนะครับยังไงก็ต้องเปิดเกมเข้าใส่โฮสไตล์คิวนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าจังหวะในการเข้าทำจะเฉียบคมมากน้อยขนาดไหนนะครับส่วนทางฝั่งของโฮสไตล์คิวเน้นตั้งรับเพื่อรอใช้โอกาสโต้กลับนะครับผมว่าโอกาสส่วนใหญ่น่าจะอยู่ทางฝั่งของโคโลนมากกว่าขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะคมมากน้อยขนาดไหนนะครับถ้าจะมีผู้ชนะผมยังชอบโคโลนมากกว่านะครับแต่วันนี้ผมจะเลือกเชียร์สกอร์สูงนะครับเพราะมองว่าโคโลนยังไงนะครับพวกเขาก็ต้องบังคับ ยิง2ลูกไว้ก่อนนะครับยิง2ลูกไว้ก่อนนะครับดังนั้นเนี่ย2เม็ดเนี่ยผมว่า น่าจะมีนะครับ ให้ลุ้นเม็ด3นะครับว่าจะมาหรือเปล่าทางฝั่งโฮสไตล์คิวอาจจะยิงได้นะครับแต่ผมว่าสกอร์รวมน่าจะเกิน3ลูกอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้น คู่นี้ ให้เชียร์สกอร์สูงไปนะครับผม โอเคนะครับนี่คือ 2 คู่ที่คัดออกมาในวันนี้ครับเกมคู่แรกเป็นนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับให้เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ครึ่งลูกนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับในฟุตบอลเพย์ออฟของเยอรมันครับให้เชียร์สกอร์สูงไปนะครับระหว่างโฮลสไตน์คิวกับโคโลนครับนี่คือ 2 คู่ที่คัดออกมานะครับเพื่อนเพื่อนคนไหนชอบก็สามารถตามมาได้ใครเห็นต่างก็สวนได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าอยากได้เพิ่มเติมครับนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้ครับ แอดไลน์กันเข้ามาได้ครับที่ boyji96 นะครับหรือว่าสแกน QR code ด้านซ้ายล่างนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะเข้าไป ดูข้อมูลในกลุ่ม Facebook ก็ได้นะครับนะในกลุ่ม Facebook นะฮะก็มีลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับสามารถ คลิกลิงก์สมัครกันเข้ามาได้เลยนะครับผมยังไงก็ขอให้ทุกๆท่าน เลือกเชียร์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับแล้วสุขสมหวังแล้วกันนะครับ โอเคแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ